พักยกค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะ ขอพักยกก่อน จากที่ลงนวมกัน ต้มจืดมะระใส่ไก่ของ Yai Lin จ้า สูตรของ Yai Lin เดือดปุดๆกลิ่นหอมมาก ดูเอาดูเอา ทั้งปีกทั้งน่อง มีครบทุกอย่าง จะเคี่ยวให้ถึงเนื้อถึงหนังให้มันซึมเข้าไปให้มันละลายในปากเลย ตอนนี้ขอบอกว่าหิวข้าวมากกลิ่นหอมหอม อกไก่ทอดน้ำหอมค่ะ อีกหนึ่งเมนู เนี่ยค่ะ อกไก่ทอด Yai Lin น่ากินบ่ค่ะกำลังเหลือง กำลังเหลืองสวยเลย มื้อนี้เฮ็ดสองเมนูค่ะ ต้มจืดมะระใส่อันนะใส่ไก่ <coughs> แล้วก็ทอดอกไก่ค่ะ สองเมนูก็โอเคแล้วค่ะ สำหรับครอบครัว Yai Lin กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพุ่นน่ะเบิ่งเอาเบิ่งชิ้นไก่พี่น้อง น้อยหรือใหญ่ก็เบิ่งเอาเด้อ อกล้วนๆนะคะ ไก่ทอดหอมๆเสร็จแล้วจ้า กินหอมๆยั่วๆจ้า อันนี้เป็นเมนูที่สองค่ะ เมนูแรกก็นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ต้มจืดมะระ อกไก่น่องไก่ค่ะ เบิ่งเอาค่ะพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ อันนี้อุ่นละค่ะพุ่นน่ะ Yai Lin ต้ม Yai Lin อันนี้ไปจนว่าเปื่อยจนว่าโอเคเลยรสชาตินี่คือสุดๆเลยค่ะ วันนี้สองเมนู ต้มจืดไก่มะระนะคะ อกไก่ทอดเนื้อเน้นๆค่ะแซ่บๆค่ะกินกับลูก นี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิไปกันแล้วเด้อค่ะ หิวข้าวแล้วบาดพี่น้อง คือว่าเป็นตาฮักแท้ หลานไผคือว่าเป็นตาฮักแท้อุ้ย น่ะไปแล้ววันนี้ ไปยั่วอ้ายแล้ววันนี้อ้ายญาติละบาดเอา เอาโกลเด้นงามคู่แล้ววันนี้ เอาจั่งใดบาดนี้ <laughs> เอาจั่งใดบาดนี้ เออ น่ะ คักคักขนาด โอ้โห <laughs> ยั่วอ้ายให้อ้ายญาติ <laughs> เอ้ยพุ่นน่ะ ท่าเพิ่น จะเป็นคักพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้โห เอาเข้าไปบัดนี้ อะ พุ่น พุ่น ยกขาปางงางเลยบาดนี้ กันเป็นกันตายเลยว่าลิ้นนี่ จะแม่นมีความสุขหลายเนาะหลานเนาะ ข้าวก็อิ่มแล้ว น้ำก็อิ่มแล้ว ผลหมากรากไม้ก็ได้กินแล้ว บานกันนูทางเล่นกันติละบาดนี้ พุ้นน่ะ <laughs> กิจวัตรประจำวันของหลานๆ และของ Yai Lin <laughs> คือการเลี้ยงหลาน ย่องกันแต่ละมื้อ พุ้น หาวคัก อื้อหือ เอา หาวแฮง พุ้นน่ะ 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 โอ้ย โซฟากระเด็นกระดอน โอ้โห กว่านี้มีอีกไหม กว่านี้มีอีกไหมคะ <laughs> พุ้น อื้อหือ เอาเข้าไป เอาเข้าไปให้มันฮู้ว่าไผเป็นไผบัดนี้ เป็นอย่างไร ฮะ เป็นอย่างไรคะ พัดลมอะ หันไปทางพุ้นเลยค่ะ โดนเพิ่นเตะ พุ้นน่ะ อื้อหือ <laughs> แต่มีความสุขแฮง หลานก็ได้ พุ้นน่ะ อื้อหือ พุ้น <laughs> นอนตีกันก็เป็น <laughs> อย่ามาใกล้ยายเด้อละลูก ยายบ่เอาเด้อลูกหลง ยายไม่ชอบเลยลูกหลง มันเจ็บลูก ขาแขนยายเต็มไปด้วยฮอยเล็บหมู่โตนะ โอ้ย เอา เอา เออ เอา โอ้ย เอา มวยปล้ำค่ะ มวยปล้ำ ฮะ จะเลือกฝ่ายไหน แดงหรือน้ำเงิน เอา เลือกเอาเลยค่ะ มวยปล้ำมาแล้ว อ่ะ มวยปล้ำมาแล้วบัดนี้ โอ้ย คึกหลาย เอา คึกหลาย มวยปล้ำมาแล้ว โอ้ย พุ้นน่ะ อ่ะ เอาจั่งใด เอาจั่งใดล่ะ อีพ่ออีแม่ <laughs> มวยปล้ำค่ะ มวยปล้ำ เอา กินน้ำบาดนี้